สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามาอยู่กับเพจวีรชัยเภสัชอีกเช่นเคยนะครับก็วันนี้แอดมินมีสินค้ามานำเสนอนะฮะตัวนี้จะเป็นทางด้านของเครื่องผลิตออกซิเจนนั่นเองนะฮะตัวนี้จะเป็นรหัส เก้า เอฟ ห้า ดับเบิลยู นะ นี่นี่คือตัวเครื่องนะฮะตัวเครื่องก็จะทรงสูงแบบนี้เลยนะครับเป็นรูปลักษณ์ใหม่นะครับของเครื่องผลิตออกซิเจนที่เราเคย ทำการรีวิวมาตัวนี้นะครับเป็นส่วนของการควบคุมเวลาปิดได้นั่นเองนะครับสูงสุดถึง เก้าสิบเก้า นาทีมีไฟสถานะการแจ้งเตือนต่างๆนะของเครื่องตัวนี้ก็จะเป็นตัวบิดนะครับลูกลอยสามารถปรับ control จำนวนลิตรต่อนาทีได้นะครับผ่านตรงลูกลอยตรงนี้นะครับมีปุ่มเปิดปิดตรงนี้เป็นทางด้านของตัว nebulizer outlet มีกระบอกน้ำกลั่นให้นะครับนี่สำหรับตัวล้อก็จะเป็นล้อลูกยางแบบนี้นะครับมีความหนึบอยู่พอสมควรเลยนะสำหรับล้อทางด้านท้ายนะคู่นี้ก็สามารถกดเบรกได้นะครับนี่กดล็อกได้แล้วก็ด้านท้ายตรงนี้ก็จะเป็นสายนะครับไวรัสสายไฟเวลาเก็บนั่นเองด้านบนนะครับสามารถ เคลื่อนย้ายได้ครับมีตัวจับด้านหลังตัวนี้ก็เก็บสาย nasal หรือสาย แมสต่างๆได้นั่นเอง นะครับ ทางด้านข้างเครื่องตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวกรองนะครับคุณสามารถที่จะเปิดทำความสะอาดนะครับแนะนำว่าให้ทำความสะอาดตัวไส้กรองนะครับทุกๆสัปดาห์นะครับเพื่อความสะอาดนั่นเอง เรามาดูในส่วนของตัวเครื่องกันครับ เริ่มแรกเราจะมาเปิดเครื่องตรงนี้นะครับเครื่องจะขึ้นสถานะและคำพูดว่า hello แบบนี้นะครับ ตัวเครื่องนี่ครับขึ้นตัวเลขแล้วนี่คือติดแล้วนะครับถ้าตัวเครื่องทำงานปกตินะครับจะขึ้นไฟสีเขียวแบบนี้ นะครับจะไม่มีเสียงแจ้งเตือนต่างๆเลยนะครับนี่ขึ้นแบบนี้แปลว่าเครื่องปกติ นะครับใช้งานได้เลยแต่ถ้าขึ้นตัวสีเหลืองนะครับตรงกลางตรงนี้นะครับสิ่งแรกก็คือให้คุณนะครับมาเช็คทางด้านของตัวกรองตัวนี้เพราะว่าตัวกรองตัวเนี้ยอาจจะอุดตันนะครับ อาจจะไม่สะอาดหรือปิดไม่สนิทนะครับผมก็จะขึ้นตัวสีเหลืองๆตรงนี้ให้คุณมาเช็คตรงนี้ได้นะครับสำหรับในส่วนของตัวกรองตัวนี้นะ นี่ไฟสีส้มๆนะครับเหลืองๆก็จะขึ้นตรงกลางอย่างนี้สำหรับถ้าขึ้นสถานะเป็นรูปกระดิ่งไฟสีแดงอย่างนี้ถ้ามีเสียงแจ้งเตือนด้วยนะครับให้แนะนำทำการนะครับนำเครื่องมาส่งซ่อมได้เลยนะครับผมเพราะว่า อุปกรณ์ด้านในอาจจะเสียนะครับส่วนตัวนี้เป็นกระบอกน้ำกลั่นก็จะมีขีดบอกนะครับผม lower upper นะครับใส่ประมาณเท่าไหร่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นทางด้านของ nebulizer outlet นะเป็นช่อง ไว้เสียบตัวหน้ากากพ่นยานั่นเองอ่าเดี๋ยวผมจะทดลองนะครับ หมุนปรับระดับ ของลูกลอยนะครับเราต้องหมุนไปทางซ้ายมือนะครับเพื่อเป็นการเปิด โดยปกติแล้วนะครับเราจะคุ้นชินกับการหมุนไปทางขวามือมากกว่านะครับแต่ตัวนี้เราหมุนไปทางซ้ายมือนะครับเพื่อเป็นการเร่งระดับนี่ฮะ ลมก็จะออกละตัวนี้สามารถผลิตออกซิเจนได้นะครับ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ บวกลบไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมากดนะครับทางด้านของตัวตั้งเวลานะครับ ตัวนี้สามารถตั้งเวลาปิดได้นะครับ ได้สูงสุดถึง เก้าสิบเก้า นาทีเลยนะครับ นี่กดตรงนี้นะครับ เครื่องก็จะนับถอยหลังไปเรื่อยๆนะครับ นี่ตัวนี้เราปรับลูกลอยนะครับ อยู่ที่ระดับ สาม ลิตรนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ เจ้าเครื่อง yuwell นะครับ เครื่องผลิตออกซิเจนตัวนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับผม inbox ทางแฟนเพจเลย หรือว่าจะโทรสอบถามเข้ามาก็ได้นะครับผม เรายินดีให้บริการนะครับ โอเคครับ วันนี้ขอจบการเป็นเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ